สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่ทุกท่าน วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องใกล้ตัวที่สำคัญมากๆ นั่นก็คือ เล่นยังไงให้ลูกฉลาด หลายคนอาจจะคิดว่าการพัฒนาสมองลูกต้องเป็นการเรียนพิเศษ หรือกิจกรรมยากๆ จริงๆ แล้วไม่ใช่เลยค่ะ การเล่นนี่แหละค่ะ คือหัวใจสำคัญในการพัฒนาสมองส่วนที่เรียกว่า EF หรือทักษะการคิดเชิงบริหาร ที่จะช่วยให้ลูกน้อยของเราเก่ง คิดเป็น และควบคุมตัวเองได้ EF คืออะไรสำคัญยังไง ลองนึกภาพตามนะคะ EF ก็เหมือนกับ CEO ของสมองค่ะ ทำหน้าที่วางแผน ควบคุมการกระทำ ยับยั้งชั่งใจ และจดจำสิ่งต่างๆ ทำให้ลูกสามารถเรียนรู้ แก้ปัญหา และปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ใหม่ๆ ได้ดี ทักษะ EF เนี่ยสำคัญกับชีวิตลูกตั้งแต่เรื่องเล็กๆ อย่างการจัดของเล่นเก็บเอง ไปจนถึงเรื่องใหญ่ ๆ ในอนาคต อย่างการเรียนและการทำงานเลยทีเดียว
เล่นอะไรดีให้ลูกฉลาด มาดูกันเลยค่ะว่ามีเกมและกิจกรรมอะไรบ้างที่ช่วยพัฒนา EF ของลูกได้ง่าย ๆ ที่บ้าน 1. เกมที่ต้องวางแผน เล่นบล็อกสร้างเมืองให้ลูกคิดว่าจะสร้างบ้านตรงไหน ถนนไปทางไหน ฝึกการวางแผนและจัดลำดับ เล่นต่อจิ๊กซอว์ช่วยเรื่องการคิดวิเคราะห์ การจดจ่อและการแก้ปัญหา เล่นเกมกระดานง่ายๆ เช่น บันไดงู หมากฮอส ช่วยให้ลูกรู้จักรอคอย ทำตามกฎ และวางแผนการเดิน 2. เกมที่ต้องใช้ความจำและจดจ่อ เกมถ่ายภาพ เช่นเอาของ 3 อย่างมาให้ลูกดู แล้วซ่อนไปหนึ่งอย่าง ให้ลูกทายว่าอะไรหายไป เล่าเรื่องให้ลูกเล่าซ้ำ อาจจะเริ่มต้นประโยคให้แล้วให้ลูกเล่าต่อ หรือให้ลูกเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน เล่นเกมจับคู่ เช่น จับคู่ภาพหรือจับคู่เสียง 3. เกมที่ต้องควบคุมตัวเองและยับยั้งชั่งใจ เล่นเกม Simon Says เป็นเกมที่ลูกต้องฟังคำสั่งให้ดี และทำตามเฉพาะเมื่อมีคำว่า Simon Says นำหน้าเท่านั้น การเล่นบทบาทสมมุติ เช่นเล่นขายของ เล่นคุณหมอ ให้ลูกได้เรียนรู้การรอคอย การผลัดเปลี่ยน และการทำตามบทบาท ให้ลูกช่วยงานบ้านง่ายๆ เช่น เก็บของเล่น จัดจาน ช่วยฝึกความรับผิดชอบ และควบคุมตัวเองให้ทำงานให้เสร็จ
เคล็ดลับสำคัญจากคุณแม่ถึงคุณแม่ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ การมีส่วนร่วมของคุณพ่อคุณแม่ค่ะ การเล่นกับลูกอย่างสม่ำเสมอ พูดคุย ให้กำลังใจ และเปิดโอกาสให้ลูกได้ลองผิดลองถูก จะเป็นรากฐานที่สำคัญที่สุดในการพัฒนาสมอง และทักษะ EF ของลูกค่ะ จำไว้นะคะ ว่าการเล่นคือการเรียนรู้ที่ดีที่สุดสำหรับเด็กๆ หวังว่าวันนี้คุณพ่อคุณแม่จะได้ไอเดียดีๆ กลับไปเล่นกับลูกที่บ้านนะคะ ลองนำไปปรับใช้ให้เข้ากับวัย และความสนใจของลูกได้เลยค่ะ ขอให้สนุกกับการเล่น และเรียนรู้ไปพร้อมๆ กันนะคะ